ได้เวลาทำความสะอาดป่าช้าอีกแล้วสวัสดีครับผมชื่ออันดาและผมก็เป็นลูกชายของสัปเหร่อไม่ใช่ว่าใครจะเห็นผีได้ง่ายๆนะแต่ว่าผมน่ะมีดวงตาที่สามนั่นก็หมายถึงเห็นผียังไงล่ะพ่อผมบอกว่ายังไม่ถึงเวลาของผมรอให้ผมโตก่อนค่อยทำพิธีเหมือนพ่อได้ดังนั้นหน้าที่พวกนี้ฮุบมันต้องเป็นหน้าที่ของผมเฮ้ทุกคนสังเกตเห็นเสาอะไรวางไว้แถวๆนี้หรือเปล่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นป้ายหลุมศพยังไงล่ะโอ้คุณน้าที่ตายไปขออนุญาตทำความสะอาดนะครับ
โอ้ยพ่อหนุ่มมาทุกวันเลยนะนะขอบใจนะที่มาทำความสะอาดบ้านนะให้ดีดี <laughs> ถึงอย่างนั้นก็เถอะฉันก็อยากจะลองเข้าร่างบ้างหน่อยนะได้ป้าได้ป้า
ผีหลายตัวพยายามเข้าร่างผมแต่ก็คงทำไม่ได้
โอ๊ยร้อนจังเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลย มีเพียงเจ้าหมาที่เข้ามาในเขตป่าช้างั้นเหรอ ไงพวกเราไปหาพ่อกันดีกว่านะดูเหมือนพ่อมีพิธีกรรมอะไรบางอย่างด้วยแหละถึงแม้ว่าผมจะเป็นลูกชายสัปเหร่อและไม่มีใครคบแต่ก็มีคนหนึ่ง
จ๊ะเอ๋ขอเล่นด้วยหน่อยเด้
ไงพายุตลกจังท่าเต้นนายนะ นี่แหละครับคือเพื่อนของผมไม่ได้หวังทรัพย์สินเงินทองเขาอ่ะชอบรอผมแล้วก็ออกมาเต้นท่าตลกตลกแบบนี้ให้ดู
โอ้ยกระดูก
พายุฉันกำลังคิดถึงนายเลยอ่ะแต่ว่าตอนนี้น่ะอึบพ่อของฉันบอกว่าให้เอาฟางไปเผาอะไรสักอย่างอ่ะเอาไว้เดี๋ยวฉันมาเล่นด้วยนะ
เออเออเดี๋ยวพายุรอที่นี่แล้วกันบ๊ายบายนะ
ในทุกๆวันมีแค่พายุเท่านั้นที่จะมารอผมตลอดเวลาซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่มีรูปภาพอยู่ที่หน้าหลุมศพเขาและเขาเองก็ไม่รู้ว่าตายยังไงพ่อกับแม่เป็นใครเพราะฉะนั้นผมก็เลยเป็นแค่เพื่อนคนเดียวของเขายังไงล่ะ
พ่อครับผมเพิ่งไปเอาฟางมาน่ะแล้วก็ไปทำความสะอาดป่าช้าตามที่พ่อบอก
โอ้ดีมากลูกเอ้ยพ่อเนี่ยกำลังหาฟางกลัวไม่พออยู่เลยเดี๋ยวจะมีคนมานะมีคนมาอีกเหรอครับใครจะมาที่ป่าช้าล่ะนี่มันก็จะหกโมงเย็นแล้วนะเออพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านะถ้ามาก็ต้องทำพิธีให้เขาแหละเห็นบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นลูกแมวที่เขารักมากเลยอยากก็เลยอยากจะให้พ่อทำพิธีให้ซะหน่อย
เออ
แบบนี้นี่เองใครนะที่จะมาที่นี่อ่ะ
เฮ้เฮ้นี่เจ้าแมวเหมียว
เอาไว้นายใจเย็นๆสิมันก็แค่แมวไหมล่ะ
โอ้ยก็มันน่าโมโหนะไม่เห็นเล่นกับฉันเลยอ่ะอุตส่าห์เสียเงินซื้อ coffee นะฉันซื้อน้ำไปร้านแกห้าร้อยบาทแล้วเนี่ยยังไม่เล่นกับฉันอีกโอ้โหแถมมันร้องไห้ไม่ชอบเลย
ใจเย็นๆก่อนสิมันไม่ได้เป็นแบบที่นายคิดนายก็สงสารมันหน่อยมันเป็นแค่สัตว์นะ
โอ้ยตายแล้วแม่ฉันโทรมาเหรอเนี่ยบอกว่าแมวตุยนี่พวกเธอ
ลูกตาลว่ายังไงเหรอ
นี่พวกเธอพวกเธอแม่ฉันโทรมาบอกว่าแมวของแม่ฉันตุยนะ
แม่จะพาแมวไปทำพิธีอะไรก็ไม่รู้พวกเธอจะไปด้วยหรือเปล่าอ่ะ
โอ๊ยน่าสงสารนะแต่ทำไมถึงไม่ฝังแมวไว้หลังบ้านเล่าเข้าใจว่าแม่เธอจะต้องทำพิธีให้มันยุ่งยากไปทำไมอ่ะก็แค่แมวอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแม่คงรักมากแหละเอองั้นถ้าใครไม่ไปก็ไม่เป็นไรอะนะเราเป็นเพื่อนรักกันเราก็ต้องไปด้วยกันนะสิเอาเวลูกตาลเราไปด้วยกันนะ
โอ้ยเธอไปฉันไปเพื่อนกันตลอดไปไปก็ไปเด้ เดี๋ยวก่อนนะเด็กๆ ถ้าจะไปน่ะ ก็ช่วยจ่ายค่าอาหารแมวให้พี่ด้วยนะอุ้ยอย่าเพิ่งไป จ่ายอาหารแมวมาให้พี่ก่อน โอ้แมวพี่เสียน้ำตาเพราะพวกหนูเลยอะอะไรของพี่เนี่ย แมวของพี่นั่นแหละไม่มีประโยชน์เลยเปิดทำไมร้านคอฟฟี่บ้าๆแบบนี้น่ะ เอ๊ะโดนเด็กด่า น้ำก็ไม่อร่อยคราวหน้าผมไม่มาละขอโทษนะคะ เพื่อนของหนูเสียมารยาทแล้วรีบไปกันเถอะนะงั้นหนูจะบอกคุณแม่โอนให้ทีหลังนะ เอาเว้ไปได้แล้ว ไม่ต้องมากระซิบฉันว่าเธอรีบโทรหาแม่ดีกว่านะ เออ แม่ฉันสตาร์ทรถรอแล้วรีบไปกันดีกว่า
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมแมวของเราถึงมีน้ำตาล่ะโอ้
ก็เจ้าเด็กผู้ชายนั่นน่ะดื้อชะมัดเลยอ่ะโดนผีหลอกตายแน่บังอาจมาทำให้แมวของฉันร้องไห้เฮ้ยเจ้าเด็กไม่ดี
<laughs> โถลูกแม่เมื่อไหร่จะมาเนี่ยลูกตาลลูกมาเลยยังแม่จะเอาแมวไปเผาแล้วนะเร็ว
ๆแม่โทรหาแล้วอะแม่แม่ไม่ต้องโทรแล้วพวกเรามาแล้วค่ะโอ้ยหนูขอให้เพื่อนหนูไปด้วยนะเพราะว่าพวกเราเป็นเพื่อนรักกันนะ
โอ้ที่ลูกช้าก็เพราะว่าไปหาเพื่อนมาหรอกเหรอเนี่ยแม่เนี่ยใจจะขาดแย่
คุณน้าคะใจเย็นๆนะคะรีบไปกันเถอะหนูรู้ว่าคุณน้าเสียใจนะคะแต่ว่าการมีเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยกันเนี่ยมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้
จ้าเด็กๆจ้าขึ้นรถได้แล้วแม่จะพาแมวไปเผานะดูท่าทางสงสัยจะค่ำก่อนแน่ๆเลยอะช่วงนี้ยิ่งหน้าหนาวท้องฟ้าก็ยิ่งมืดเร็วขึ้นอุ้ยถึงแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่
เป็นอะไรอย่าไม่ไปกับแม่งั้นหรอ
ก็คือ
นี่เดี๋ยวเราเดินฝ่าป่าแป๊บเดียวก็ถึงที่เผาแล้วทำไมอยากจะรอแม่อยู่ตรงนี้งั้นหรอเด็กๆฮะ
เออใช่ค่ะพวกเราขอรอข้างนอกดีกว่านะคุณแม่รีบไปคนเดียวเถอะแล้วก็รีบกลับมาเร็วๆด้วยพวกเราจะนั่งรอ
เอ๊ะเจ้าเด็กๆพวกนี้เนี่ยไหนบอกว่าจะมากับฉันยังไงล่ะเฮ้ยแล้วทำไมมันเย็นเยือกจังเลยแถวนี้น่ะฉันก็เลยต้องได้อุ้มศพน้องแมวเนี่ยไปเพียงลำพังแต่ว่าไปเฮ้ยทำไมมันหลอนๆยังไงไม่รู้นะที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่เนี่ยเฮ้ยฉันลืมสังเกตไปเลยนะโอ้ยนั่นไงโอ้ยโชคดีที่เจอคนแล้วโอ้คุณใช่ไหมครับที่จะมาทำพิธีเผาน้องแมวน่ะน่าสงสารจังเลยแต่ว่าคุณมาค่ำเกินไปนะขอโทษทีค่ะพอดีฉันรอลูกอันน้ำมันก็เลยมาช้าแต่ว่าช่วยทำพิธีให้ได้ไหมจริงๆแล้วหลังหกโมงน่ะผมไม่ทำให้แล้วนะเอ้าแล้วทำยังไงอะงั้นอันดาไปอยู่กับเด็กพวกนั้นนะเพราะว่าพ่อจะทำพิธีนานน่ะ
โอ้ยนี่ก็หกโมงแล้วนะฉันง่วงจะตายอยู่แล้วเมื่อไหร่คุณน้าจะออกมา
เอ้ยทำไมที่นี่มืดแล้วจังเลยอะ
นั่นน่ะสิแม่เมื่อไหร่จะมาโอ้พวกเธอกลัวงั้นเหรอไม่เป็นไรนะเราไม่มีไฟด้วยทำไงดีอะ
ลูกรู้ใช่ไหมว่าหลังหกโมงจะเกิดอะไรขึ้นแถวนี้น่ะ
เอ๊ะอ๋อรู้ครับผมเดี๋ยวผมจะไปเองนะพ่อพ่อทำพิธีเถอะงั้นขอตัวนะ
ผมว่ารีบทำพิธีดีกว่านะครับก่อนที่เราจะเจออะไรไปมากกว่านี้นะ
ไงพายุนายอยู่ที่นี่นะห้ามออกไปเป็นเด็ดขาดเอ้าทำไมอ่ะวันนี้ไม่เล่นกับพายุเหรอโอ้พอดีว่ามีเด็กๆอยู่ข้างนอกด้วยตอนนี้มันหกโมงเย็นแล้วนายก็รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นเวลาโพเพสนายต้องอยู่ที่นี่
เอ้านึกว่าจะได้ออกไปด้วย
ไม่ได้นะมนุษย์จะเห็นนายแบบนั้นไม่ได้เพราะเขาจะกลัวนาย
เอ้ยรู้แล้วนะไปเถอะเอ้ยไม่เคยเห็นนายห้ามฉันแบบนี้มาก่อนแต่ก็ไว้ใจได้เลยนะเพื่อนรักไปเถอะไปเออผมรู้สึกผิดจังเลยที่พูดแบบนั้นไปแต่ก็ช่วยไม่ได้อะนะเป็นผีก็ต้องอยู่ส่วนผีเออเอ้ยเออพ่อของฉันบอกว่าให้มาอยู่กับพวกเธอน่ะแถวนี้มันใกล้ป่าช้าโอ้นายออกมาจากป่าช้าคนเดียวงั้นเหรอสุดจะยอดเลยนายไม่กลัวผีหรือไงพวกเรากลัวผีมากเลยนะ
เอ๋อฉันน่ะชินแล้วเพราะว่าพ่อของฉันเป็นสัปเหร่อน่ะฉันมาทุกวันเลย
เก่งจังเลยนะงั้นก็ระหว่างที่รอคุณแม่ของลูกตาลน่ะเราก็มาเล่นกันดีกว่า
เออฉันมีสถานที่หนึ่งไปกับฉันสิเดี๋ยวฉันพาไปดูนะ
อุ้ยนี่นายยังมีสถานที่เจ๋งๆอีกงั้นเหรองั้นแบบนี้พวกเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่านะไปไว้
นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเรียกผมว่าเพื่อนผมมีเพื่อนแล้วเหรอเนี่ย
โอ้โหสุดยอดอะ
ไหนๆลองดูบ้างนะสุดยอดอะ
มาเลยลูกตาลไม่น่ากลัวหรอก
สนุกจริงๆด้วยแฮะ
โอ้โหฉันไม่อยากเชื่อว่าลูกชายสัปเหร่อจะมีสถานที่เล่นสนุกด้วย
ขอบคุณนะที่ทำให้พวกเรามีความสุขนะ
เอ๊ะพวกคุณชอบงั้นเหรอขอบคุณนะ
เนี่ยอันดานายก็มาเล่นกับฉันเซ่เร็วๆ
ผมมีความสุขจังเลยอะดูเหมือนว่าผมจะมีเพื่อนเป็นคนที่แท้จริงแล้วจนกระทั่ง
ผมลืมใครบางคนที่อยู่ในป่าช้าที่กำลังรอผมอยู่เจ้านายไปไม่กลับมาเลยอะอยากออกไปหาจังอยากไปหานะ
อุ้ยตายแล้วน่าสงสารจังเลยฉันว่ามันทิ้งแกไปแล้วแหละก็บอกแล้วไงมนุษย์กับผีน่ะอยู่คนละโลกกันนี่แกคิดหรือเจ้าโครงกระดูกฮะว่าเขากับแกจะเป็นเพื่อนกันได้น่าสงสารแล้วก็น่าเวทนาจริงๆ
ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกครับว่าเขาจะทิ้งผมไปนะผมก็มีแค่เขาคนเดียว
เศร้าจังเลยอะลูกๆจ๊ะกลับบ้านกันได้แล้วสนุกกันจังเลยนะพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่แล้วกันปาลูกกลับบ้านกันดีกว่า
แม่ค่ะพรุ่งนี้ขอมาอีกนะคะสนุกมากเลยอะเล่นกับเพื่อนใหม่อะพ่อครับผมมีเพื่อนแล้วนะพวกเขาน่ารักแล้วก็นิสัยดีมากด้วย
เอองั้นอันดาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะฉันขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันฉันคิดว่านายนี่สุดยอดมากเลย
งั้นก็เจอกันนะพรุ่งนี้สนามเด็กเล่นใกล้ป่าช้าน่ะบ๊ายบายไปเถอะลูกรักนี่เด็กๆไม่กลัวอะไรเลยเหรอเล่นท้ายป่าช้าแบบนี้น่ะเก่งจังเลย
แล้ววันต่อๆมาผมเองก็รีบทำความสะอาดป่าช้าใกล้จะได้เล่นกับเพื่อนแล้วรีบทำความสะอาดดีกว่าแน่นอนครับว่าหน้าที่ของผมต้องทำทุกวันเย้เสร็จแล้วไปหาเพื่อนใหม่กันแล้ว <laughs> ตื่นเต้นเอ๊ะ
เอ้ยอันดานายจะรีบไปไหนเนี่ยมาดูท่ากระดูกฉันก่อน
อ๋อขอโทษด้วยนะวันนี้นะฉันมีนัดกับเพื่อนแล้ววันหลังนะค่อยเล่นด้วยกันวันนี้ฉันมีธุระรีบจริงๆนะ
โจแบบนี้ไง
ก็บอกว่าวันหลังยังไงล่ะฉันรีบจริงๆนะ
หัดฟังบ้างสิ
เอ๊ะนายนั่นไม่ชอบเล่นกับฉันเหมือนเมื่อก่อนเลยอะ
เออฉันบอกแล้วไงว่ามนุษย์น่ะมันไม่สนใจวิญญาณหรอก
นั่นนะสิน่าสงสารแกนั่นจะโคกระดูก
ไม่จริงนะเขาบอกแล้วไงว่ามีธุระ
เออธุระอะไรดูนั่นสิเด็กๆพวกนั้นน่ะมาเล่นกับเขาทุกวันเลยจนเขาลืมแกไปแล้วน่ะ
สนุกจังเลยนี่แน่ปึ๊บนี่แน่โอ้โหโอ้เดี๋ยวเหมือนจะมีคนมานะนั่นน่ะเฮ้อันดามาแล้วคิดถึงจัง
เพื่อนๆต้อนรับผมเป็นอย่างดีเลยผมมีความสุขที่ได้เจอเพื่อนๆทุกวัน
แต่ว่านะใครคบกับผีก็แปลกแล้วนายว่าปะ
ลูกบอล
เฮ้ยอดไม่ได้เลยแฮะถ้าอยากจะเล่นด้วยอ่ะ
เอออย่าออกไปนะเออเออ
เอ๊ะลูกบอลตกไปนู่นแล้วอ่ะใครจะไปเก็บน่ะ
เออฉันอาจจะไม่ไปเก็บนะฉันกลัว
เออฉันกลัวเจอผีจังเลยฉันยิ่งไม่ชอบผีอยู่อ่ะเอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวฉันไปเก็บให้ก็ได้นะไม่เป็นไรเอออยากเจอผีเหมือนตอนเด็กนะฉันไม่ชอบผีมากๆเอ๊ะ
สวัสดีเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะโบกมือได้ด้วยเหรอเฮ้ยผีหลอกช่วยด้วย
มาเต้นกันเถอะมาเต้นกันเถอะลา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 
เฮ้ยไม่เอาผีหลอก ช่วยลูกตาลด้วย
เอ๊ะลูกตาลเป็นอะไร
เอ๊ะลูกตาลอย่าบอกนะว่า
ลูกตาลหยุดร้องไห้ก่อนพูดก่อนสิมีอะไร
ช่วยฉันด้วยฉันมองเห็นโครงกระดูกเดินได้มันเก็บลูกบอลให้ฉันด้วยอะไม่อยากจะเชื่อเลยผีหลอกฉัน
ฮะนี่อย่าบอกนะว่าพายุน่ะออกมางั้นเหรอเออเดี๋ยวฉันมานะทุกคน
ไงอันดามาแล้วเหรอ
ฉันบอกนายว่ายังไงว่าอย่าออกมาจากที่นี่แล้วทำไมนายถึงไม่ฟังฉันเลยอะนั่นมันเพื่อนของฉันนายทำให้เพื่อนของฉันต้องกลัวฉันจะไม่เล่นกับนายแล้วฉันเกลียดนายออกไปเลยนะกลับไปยังป่าช้าของนายไป
อันดา
ตอนนั้นผมเผลอพูดแรงใส่กับพายุเพื่อนรักที่ไม่มีเนื้อหุ้มกระดูก
ไม่จริงเขาเกลียดฉันแล้วเหรอ
เออบอกว่าแล้วกลับป่าช้าเราดีกว่านะพายุ
อะไรกันเนี่ยหมอนั่นน่ะทำให้นายไร้ค่ามากๆเลยนะ
เออน่าสงสารจังเลยอะเจ้าโครงกระดูกเอ้ย
เอออันดากลับมาแล้วขอโทษนะเพื่อนๆ
เอ๊ะฉันไล่ผีไปให้แล้วแล้วพวกนายเป็นอะไรอะ
นายไม่ต้องมาโกหกเลยพวกเราเห็นหมดแล้วเมื่อกี้นายยืนคุยกับผีและนายก็เคยเล่นกับมันใช่ไหมแท้ที่จริงแล้วบางทีนายอาจจะเป็นพวกเดียวกันกับมันก็ได้เราเลิกเล่นกับอันดาดีกว่า
เอ๊ะเปล่านะครับผมไม่ได้เล่นกับเขาสักหน่อย
เออเจย่าขอตัวนะอันดาคือว่าเราให้ทุกคนใจเย็นกว่านี้ก่อนแล้วกันนะกลับกันเถอะสฟริง
เลยดูเหมือนว่าทุกคนจะจากผมไปอีกครั้งตอนนี้ทุกคนเกลียดผมไปหมดแล้วครับผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยกลับบ้านไปหาพ่อ
ดูเหมือนว่าอันดาจะมาหาพวกเราแล้วดูนั่นสิอันดาพวกเราอยู่ทางนี้
ผมไม่อยากคุยกับพวกโครงกระดูกแล้วก็พวกผีผมไม่ชอบเลย
นี่นายกล้าทิ้งเพื่อนคนเดียวของนายเลยเหรอฮะ
ผมไม่ได้ทิ้งซะหน่อยคุณไม่ต้องมาพูดเลยนะก็พายุน่ะทำให้คนกลัวแล้วคุณน่ะเป็นใครต่อแต่นี้ไปน่ะนายก็อยู่ส่วนนายซะอย่ามายุ่งกับฉันเองผมกลายเป็นคนไม่มีเพื่อนผมปฏิเสธเพื่อนผีเพราะคิดว่ามันไร้ค่าเกินไปเขาทำให้นายรู้สึกแย่จังเลยนะเจ้าโครงกระดูกน่าสงสารจังเออเออพ่อครับเพื่อนที่เป็นมนุษย์ทิ้งผมไปแล้วพวกเขาเกลียดผมที่คุยกับผีทำไมผมต้องเกิดเป็นลูกสับปะเหร่อแบบพ่อด้วย
เอ๊ะลูกจะโทษทุกคนไม่ได้นะนี่อันดาลูกรักฟังให้ดีๆนะลูกมิตรภาพอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นกับมนุษย์เสมอไปนี่ลูกคิดจะตัดขาดกับเจ้าโครงกระดูกนั้นเลยเหรอพ่อไม่เห็นด้วยหรอกนะเอ๊ะถึงแม้ว่ามันไม่มีหัวใจแต่มันก็มีจิตวิญญาณอยู่ในนั้นลูกรักจงคิดให้ดีๆเพื่อนแท้น่ะจะอยู่กับเราไปแสนนานเขาจะไม่พูดลบให้เพื่อนนะ
ครับพ่อ
หวังว่าลูกจะคิดได้ล่ะการยอมรับในตัวตนเองน่ะดีที่สุด
พ่อผมยอมรับในตัวตนแล้วผมจะกลับไปขอโทษเจ้าโครงกระดูกขอโทษนะครับพ่อ
ไม่เป็นไรเจ้าเด็กน้อย
นี่วันนั้นน่ะพวกนายก็เห็นใช่ไหมว่าอันดาคุยกับโครงกระดูกได้ไหนพวกนายบอกว่าอันดาน่ะเจ๋งยังไงล่ะถ้าเราอยากจะเป็นเพื่อนกับอันดาแล้วเราก็ฉันคิดว่าเราควรจะเคารพเพื่อนของเขาด้วยเออฉันคิดว่าฉันก็พูดแรงเกินไปวันนั้นน่ะฉันอยากจะไปขอโทษจังเลยเอาไงดีอ่ะนั่นน่ะสิฉันเองก็รู้สึกผิดเลยแฮะก็ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนี่นะ
ใครอยู่หน้าบ้านเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ
พวกนายมาทำไมอ่ะ
อ๋อคือว่าพวกเรามาขอโทษเรื่องนั้นน่ะอันดา
นี่พวกเธอไม่ได้รังเกียจผมหรอกหรอครับ เพื่อนแท้เขาจะไม่รังเกียจกันงั้นหรอ
โอ้อันดา ในสายตาพวกเราอ่ะ นายเจ๋งสุดๆไปเลย คุยกับผีก็ได้ เพราะฉะนั้นพาเราไปหาเพื่อนนายหน่อยเซเอออันดาคงไม่กลับมาหาผมอีกแล้ว ไม่เป็นไร ผมเป็นผีนี่นะ ใช่ไหมเจ้าโบ
ใครบอกว่าผมจะไม่กลับมาล่ะ พายุ เรากลับมาแล้ว ขอโทษนะ
เอ๊ะอันดามาแล้ว ผมไม่เคยโกรธคุณเลยครับ
เออแต่ว่าฉันมีเพื่อนมาขอโทษนายเหมือนกัน นี่พวกนายเข้ามาสิ นี่เพื่อนของฉันเอง
โอ้ยตตตน่ากลัวจังเลยอะ
ฝึกความกล้าเข้าไว้ไม่เป็นไรหรอกนะ
สวัสดีผมชื่อพายุครับนี่แน่กระโดดกางขาได้ด้วย โอ้เจ๋งมากเลยอยากเจ๋งกว่าอันดาอีกอ้าวนั่นนะสิขอบคุณครับผมชื่อพายุนะ ขอบคุณที่ชอบกับผม โอ้ช่วยทำให้ดูใหม่อีกได้ไหมอะมาเต้นกันเถอะสอนหน่อยสอนหน่อยถ้านะเจ๋งสุดๆไปเลยอะพายุแทนดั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 นทันดันดันเป็นไงเจ๋งอะเปล่าเจ๋งอะเปล่า ตลกจังเลยอะมาเต้นดวลกันนี่แน่นี่แน่ตะแนวตะแนว
โอ้ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า สุดท้ายพวกเขาจะเข้ากันได้ดี เจ๋งเชียวมั้ง
ต่อไปนี้พวกเราจะมาเล่นกับนายทุกวันเลยแล้วก็มาเล่นกับพายุด้วย
และตอนนั้นผมก็ได้เรียนรู้แล้วว่าเพื่อนที่แท้จริงจะยอมรับข้อเสียของพวกเราได้ และในที่สุดพวกเราก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนรักโครงกระดูก
โอ้โห ดูเหมือนว่าละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ทุกคนเอาเป็นว่านะคะ ทุกคนได้ข้อคิดอะไรบ้างในเรื่องนี้เอ่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ไอายได้นะ และวันนี้ละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะพี่ไอายเนี่ยก็ต้องขอตัวไปแต่งบ้านฮาโลวีนก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพี่ไอายเนี่ยจะจัดประกวดแน่นอนเจอกันเร็วๆนี้
Candy Pinky.